อ่าสวัสดีครับ เนี่ย วันนี้วันที่ สิบหก ตุลา ผมได้ สร้างแหวนวงนี้ขึ้นมา แหวน ดวงจันทร์สุริยคราสเจ็ดวงครับ เหตุผลที่ผมให้ชื่อแบบนั้น วันนั้นเกิดดวงจันทร์สุริยคราส ผมได้เดินไป นั่งใต้ต้นไม้ต้นนี้ แล้วพูดว่า ผมปลูกมานานแล้ว อ่า ถ้า ให้มันรู้สึกว่าล้มง่าย ใช่ ผมจะเข้าไปนอน อ่า พอเที่ยงคืนฝนตก ผมมาจับดูต้นมันก็เลยล้ม ผมก็เลยคิดว่าธรรมชาติให้ผมตัดด้วยการใช้นิ้ว อ่า วันนั้นดวงจันทร์สุริยคราส มันเป็นพืชภูเขาไฟ ปาล์มภูเขาไฟ ที่ผลิต ส่วนหนึ่งที่กลายเป็นทองคำเลย คือแหวนเจ็ดชิ้นนี้ใช่ อ่า ปื้อผมออกไปไปขอมันเสร็จแล้วผมก็มองขึ้นดวงจันทร์ เกิดปฏิกิริยาอย่างรุนแรงกับดวงจันทร์ เกิดการสั่นไหว จน โลกมีการเปลี่ยนแปลง ครับ ธรรมชาติได้ช่างสร้างมาเหมือนกัน ครับ อ่า สร้างส่วนที่กลายเป็นทองเลย เป็นแร่พลังเลย ต้นไม้สร้างขึ้นมาเอง มีหลายชนิดที่สร้างแร่ธาตุพิเศษขึ้นมา วันนี้นะครับ โอเคนะครับ เจ็ดวง วันที่ สิบหก คนกรุงไทยเราชอบเถอะ